ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสเปคนะครับของตัวของตัวกล้องถ่ายภาพความร้อนแบบติดตั้งนะครับของ HIKMICRO นะครับ รุ่น เอช เอ็ม บี สองหกแปดสอง และ เอช เอ็ม บี สองหกแปดสอง ที ครับ หลักๆครับ ระยะการตรวจจับครับ อัพได้สูงสุดนะครับ สามสิบ เมตรเลย ไม่ใช่ว่าตรวจจับแค่อุณหภูมิได้นะครับ ตรวจจับการเคลื่อนไหว ควัน และก็ระบบตรวจจับควันนะครับ แล้วก็เพลิงไหม้ของตัว เอช เอ็ม บี สองหกแปดสอง ที นะครับ มีอยู่ สอง รุ่นง่ายๆครับ ตัว เอช เอ็ม บี สองหกแปดสอง นะครับ เช็คอุณหภูมินะครับ ได้ ลบยี่สิบ องศาเซลเซียส ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส นะครับ แล้วก็ เอช เอ็ม บี สองหกแปดสอง ที นะครับ ทำได้ ลบยี่สิบ องศาเซลเซียส ถึง ห้าร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียสครับ ทั้งนี้ครับ ไม่ได้เช็คแค่อุณหภูมินะครับ สามารถถ่ายเป็นวิดีโอที่เป็นทั้งภาพจริง แล้วก็ภาพถ่ายความร้อนได้ครับ ยังไม่พอครับ สามารถทำพื้นที่ในการวัดอุณหภูมิได้นะครับ สูงสุดถึง ยี่สิบเอ็ด จุดครับ โดยแบ่งเป็นพื้นที่ สิบ จุด จุด สิบ จุด แล้วเส้น หนึ่ง จุดครับ สามารถส่งออกไป output ที่เป็น alarm ครับ ทั้งสอง out ของตัวกล้องได้ และสามารถส่งค่าอุณหภูมินะครับ ที่เราทำการตรวจวัดเนี่ย ออกผ่านพอร์ต อาร์ เอส สี่แปดห้า ได้ครับ ซึ่งสามารถเอาไปเข้า พี แอล ซี SCADA หรือพวก ไอ โอ ที Box ได้ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมนะครับจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่ากล้องถ่ายภาพความร้อนแบบติดตั้งครับ ยี่ห้อ HIKMICRO ครับ รุ่น เอช เอ็ม บี สองหกแปดสอง และ เอช เอ็ม บี สองหกแปดสอง ที ครับ เป็นการตั้งค่าในส่วนของการสร้างพื้นที่ที่เราต้องการตรวจวัดอุณหภูมิ สร้างจุดที่เราต้องการตรวจวัดอุณหภูมิ หรือขีดเส้นในจุดที่เราต้องการวัดอุณหภูมิครับ เข้าไปที่หน้าเว็บเบราว์เซอร์ครับ พิมพ์ ไอ พี ของตัวกล้องตัวนั้นครับ แล้วกด Enter ครับ จะเข้าสู่ในส่วนของการตั้งค่าผ่านหน้าเว็บนะครับ ให้เราเข้าไปที่ User ครับ Admin ครับ Password ก็พิมพ์ไปได้เลยครับ แล้วก็กด Login ครับ ที่หน้า Live View ครับ ฝั่งขวามือครับ จะเจอหัวข้อ Configuration ครับ คลิกซ้ายครับ ฝั่งซ้ายมือครับ จะมีในส่วนของการตั้งค่าครับ หัวข้อ Temperature Measurement ครับ คลิกซ้ายครับ ฝั่งขวาครับ ให้เลือกคลิกซ้ายนะครับที่ Advanced Setting ครับ Channel Number ครับ ให้เลือก Camera สอง ครับ Camera หนึ่ง จะเป็นภาพจริงครับ Configuration ให้เลือก Express ครับ ในที่นี้ครับ เราสามารถนะครับ สร้างพื้นที่จุดหรือว่าเส้นครับ ที่เราต้องการวัดอุณหภูมิได้สูงสุด ยี่สิบเอ็ด จุดครับ โดยแบ่งเป็น Area ครับ สิบ พื้นที่ แบ่งเป็นจุด สิบ จุด แล้ว หนึ่ง เส้นครับ เดี๋ยวเราจะมาลองตั้งค่าดูนะครับ Enable ที่ ไอ ดี หนึ่ง ครับ คลิกซ้าย หนึ่ง ครั้งครับ ตรง Name เปลี่ยนชื่อได้ครับ ตรง Type ผมจะใช้เป็น Area ก่อนนะครับ ในที่นี้เมื่อเรียก Area แล้วขึ้นไปด้านบนครับ จะเป็นภาพ Preview ของกล้องที่เราถ่ายความร้อนอยู่นะครับ ผมจะตีกรอบครับ ให้คลิกซ้าย หนึ่ง ครั้งนะครับ จะมีจุดแล้วเมื่อเราลากเส้นจะเห็นเส้นอยู่ ให้เรามาร์กจุดต่อไปครับ จุดที่สอง จุดที่สาม แล้วก็จุดที่สี่ครับ เมื่อเราต้องการแล้วนะครับ ถ้าต้องการแค่นี้ ให้เราคลิกขวาครับ คลิกซ้ายครับ เราสามารถเลื่อนได้ครับ ในพื้นที่ที่เราวาดเอาไว้ ปรับแต่งได้ครับ เลือกที่จุดและมุมต่างๆครับ สามารถขยับเส้นได้ ในลักษณะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดคลิกขวาก็ได้ครับ ต่อมาครับ ให้ enable ที่ ไอ ดี สอง ครับ ผมจะเลือกเป็น point นะครับ ให้เราคลิกซ้ายครับ ให้เราเลื่อนจุดที่แสดงที่หน้าจอครับ ในจุดที่เราต้องการ แล้วก็ปล่อยเมาส์ครับ ต่อมาครับ enable นะครับ ที่ ไอ ดี สาม ครับ เลือกเป็นเส้นครับ ผมก็จะตีเส้นครับ ก็จะตีเส้นได้นะครับ ในลักษณะแบบนี้ เมื่อเรียบร้อยแล้วคลิกขวาครับ ในแต่ละจุดพื้นที่หรือเส้นเราสามารถปรับแต่งค่า emissivity ได้ครับ ระยะห่างจากกล้องถึงจุดที่วัด ตั้งแยกได้ครับ รวมถึงค่าการสะท้อนของรังสีอินฟราเรดของแต่ละจุดก็สามารถตั้งแยกได้ครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วกดเซฟครับ เข้าไปที่หน้า Live View ครับ จะเห็นว่าจะมีพารามิเตอร์ที่เราตั้งอยู่ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่จุดและเส้นครับ กลับเข้าไปที่ Live View ครับ เห็นไหมครับ จะเห็นได้ว่าในส่วนของ Camera สอง ที่เป็นกล้องถ่ายภาพความร้อนเนี่ยก็จะมีพื้นที่เส้นและจุดที่เราสร้างเอาไว้ครับ ขยายดูจอใหญ่ดูครับ เห็นไหมครับ และฝั่งซ้ายครับ ก็จะแสดงในส่วนของอุณหภูมิได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ย และก็อุณหภูมิเฉลี่ยนะครับ อันนี้ก็คือ ไอ ดี ที่สอง ก็จะเป็นในส่วนของจุดที่เราสร้างเอาไว้ รวมถึง ไอ ดี ที่สาม ที่เราลากเป็นเส้นไว้ครับ และที่สำคัญครับ ในการมาร์กจุดพื้นที่หรือว่าเส้นเนี่ย เราสามารถส่งค่าอุณหภูมินะครับ ออกไปในส่วนของ อาร์ เอส สี่แปดห้า ได้ครับ เห็นไหมครับ การตั้งค่ากล้องถ่ายภาพความร้อนนะครับ เอช เอ็ม บี สองหกแปดสอง และ บี สองหกแปดสอง ที นะครับ ง่ายนิดเดียวครับ